ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมซื้อเสื้อกับกางเกงของผมด้วย ตอนนี้มีวางขายเพิ่มเติมออกมา สอง ชิ้นแล้ว ราคาเพียงแค่ ห้า Robux ถึง สิบห้า Robux เองนะครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อกดได้ที่ link ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆด้วยล่ะ
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนรับของฟรีที่เป็นเสื้อ Layer Code นะครับ ใน map ที่มีชื่อว่า Dave and Buster World นะครับ ก็วิธีการรับก็คือให้ทุกคนเข้ามาใน map Dave and Buster World นะครับ ซึ่งผมจะทิ้ง link ไว้ด้านล่างนะ เมื่อทุกคนเข้าไปแล้วเนี่ยให้ทุกคนรอสักพักนะครับ แล้วเราก็จะได้ของฟรีมานะครับ ก็สรุปง่ายๆ ก็คือเมื่อทุกคนเข้ามาในเกมแล้วเนี่ยทุกคนก็จะได้ของฟรีนั่นแหละนะครับ ก็แต่ว่ามันยังไม่ได้ตอนนี้นะครับ ทุกคนต้องเล่น ยืนรอไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะมีแบชขึ้นนะครับ ก็คือถ้าเกิดมีแบชขึ้นนะครับ เราถึงจะการันตีได้ว่าเรานั้นได้ของฟรีมานั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ผมได้ของฟรีมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะซึ่งเราสังเกตได้จากเหรียญตาที่อยู่ทางด้านล่างขวานั่นแหละนะครับ ก็วิธีการรับของฟรีชิ้นนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย อย่าลืมซื้อเสื้อของกลุ่ม Discord กดติดตามแฟนเพจแล้วก็กดซื้อกางเกงด้วยสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบายขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ